เกาหลีตะลึงคู่แข่งพรพรรณโดนต้มจนเปื่อย แผนคือทำให้งง หลังทำสาวเปเปอร์แบงค์สับสนว่าต้องบล็อกใคร ล่าสุดสาวพรพรรณสาวไทยเปิดใจหลังเซตหลอกจนสาวกวางจูเปเปอร์แบงค์สับสนไม่รู้ว่าต้องบล็อกใคร ควันหลงของการแข่งขันวอลเลย์บอลโคโววีลีกเกาหลีฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ รอบ สาม ซึ่ง ไอ บี เค Altos ของชมพู่พรพรรณเกิดปราด เอาชนะกวางจูเปเปอร์แบงค์ไปขาดลอย สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม และ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า เก็บ สาม คะแนน ได้สำเร็จ ล่าสุดชมพู่พรพรรณเกิดปราดออกมาเปิดใจ หลังมีจังหวะเซตหลอกคู่แข่ง จนบล็อกกลาง เอ็ม บี ของกวางจูเปเปอร์แบงค์หัวหมุนไม่รู้จะขึ้นบล็อกใคร โดยได้ระบุว่า ในสองเซตที่รับตบได้สี่รอบติดต่อกัน เราบอกกับตัวเองไว้ว่าเราต้องห้ามพลาด มันคือความตั้งใจของเรา ส่วนจังหวะที่ทำให้บล็อกกลางหรือมิดเดิลบล็อกของฝั่งตรงข้ามสับสนนั่นคือหน้าที่ของเรา ในเกมที่เราจะต้องทำ เพราะว่าการแข่งขันเราไม่ได้จะแข่งขันกับทีมฝั่งตรงข้ามอย่างเดียว เราแข่งขันกับ เอ็ม บี ฝั่งตรงข้ามด้วย นอกจากนี้ชมพู่พรพรรณยังขอบคุณทุกคนที่โหวตให้เธอเป็นเซตเตอร์ที่หนึ่งของออลสตาร์วอลเลย์บอลลีกเกาหลีใต้ด้วย โปรแกรมต่อไปของ ไอ บี เค Altos มีคิวพบกับฮุนไดฮิลสเตทที่นำมาโดยมดวิภาวีสีทอง ในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม เวลา สิบสี่ นาฬิกาสำหรับเกมแข่งขันดังกล่าวทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่าน่าจะเป็นไป ตามที่กัปตันผู้ให้สัมภาษณ์สื่อว่าอย่างน้อย ทีม ไอ บี เค ต้องอยู่ระดับ หนึ่งถึงสาม ของสโมสรแต่ยังต้องมีการเตรียมทีมให้แข็งแกร่งคือ ตัวเซตเตอร์ หัวเสา ตัว เอ็ม บี กัปตันผู้ปั้น สาม ตัวไปดีวันดีคืน สิบสาม สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ด ส่วนตัวตบท่า สิบห้า สิบเก้า ย้ายสโมสรหาตัวแทนยาก เชียร์ต่อไป คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเกมนี้ชมพู่น่าจะได้ เอ็ม วี พี มากๆเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าชมพู่ขุดเก่งมากนะวันนี้ไม่พลาดเลยตอนแรกมองว่าชมพู่ได้ เอ็ม วี พี แน่ๆ เพราะเด่นมากแต่ก็เอาเถอะสลับกับเพื่อนกันบ้าง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าคะแนนห่างกันไม่กี่แต้มทั้ง สาม ทีม จี เอส Caltex ไอ บี เค Red Spark สลับกันขึ้นลงอันดับ สามถึงห้า ถ้าทีมไหนปังต่อเนื่องอีกสัก ห้า นัดรับรอง ยืนอันดับ สาม แน่นอน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไอ บี เค นี่แหละน่ากลัวมามืดอาจจะปาดแชมป์ได้ ถ้าเอาหัวเสาเบอร์หนึ่งลงแทน สิบห้า คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ลีกเกาหลีดูเข้มข้นขึ้นไปเรื่อยๆนะ อยากให้ลีกของไทยแข็งแกร่งอย่างเขาจัง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ชมพู่เล่นดีมากนะ ลูกเสิร์ฟก็พัฒนาดีขึ้นเยอะ ทำได้หลายแต้ม ลีกเกาหลีญี่ปุ่นเขาจะเน้นการโดดเสิร์ฟตบ มันจะทำให้ลูกพุ่งแรง ฝ่ายตรงข้ามรับยาก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สนุกมากค่ะ ทีมชมพู่เล่นดีขึ้น กัปตันผู้เซตได้อย่างยอดเยี่ยม หลอกคู่ต่อสู้ ตายสนิทไปเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า น้องชมพู่เก่งมาก โชว์ฝีมือกับเพื่อนร่วมทีมต่อไป เอาแชมป์มาครองให้ได้นะสู้ๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ทุกเกมขาดเธอไม่ได้จริงๆ พักแค่แป๊บเดียวเขาก็ตามตีอีกแล้ว พอโค้ชเปลี่ยนชมพู่ลงแทนชนะได้แบบสบายๆเลย สนุกมากทั้งแก้เกม ทั้งปั้นเพื่อนร่วมทีม ยิ่งดู ยิ่งเหมือนทีมชาติไทยเราเล่นเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เริ่มเข้าขากันมากขึ้น อะไรๆก็ดีไปหมด คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เกมนี้เพื่อนสาวพรพันธ์แกงพริกไทยจุกๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ผู้เซตบอลเร็วได้คนละแนวกับเกาหลีมาก เร็วๆเตี้ยๆต้องใช้เวลาจริงๆ ทีมอื่นบอลเร็วคือบอลบีกลางธรรมดาเลยแหละ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า วันนี้ผู้เล่นดีมากนะ แม้จะเซตแกงอ่อมบ้างก็เหอะ มีเสิร์ฟเอสบล็อกบอลสองเซตไปสิบสามแถมขุด ห้าจุดหกเจ็ด เป็นรองแค่ลิฟที่ขุดหกเท่านั้นเอง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ถ้าสาวพริกไทยไม่มีต่างชาติจะแต้มขาดกว่านี้นะ แต่ก็โอแหละ แต้มขาดดูไม่สนุก ต้องให้กองเชียร์ตื่นเต้นหน่อยๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ฝั่งเปเปอร์การทุ่มทุนซื้อตัวสาวจองอามาเป็นสิ่งที่พริกไทยคิดผิดมากที่สุด แม้ไม่มียัสมินก็ยังหาซีนไม่ได้ ตามน้ำพริกละลายแม่น้ำ หากท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ งานนี้เกาหลีอึ้งไปเลยสหพันธ์วอลเลย์บอลเกาหลีรีรันจังหวะที่วิภาวี แกงหม้อใหญ่ทุกช่องทาง ใช้หัวรับบอลในเกมโค่นพิงค์สไปเดอร์ งานนี้สาวไทยตกเป็นลูกรักของสหพันธ์วอลเลย์บอลเกาหลีไปแล้ว ล่าสุดควันหลงของการแข่งขันวอลเลย์บอลโคโววีลีกเกาหลีฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ รอบสาม ซึ่งฮุนไดฮิลสเตทที่นำมาโดย มด วิภาวีสีทอง พลิกชนะพิงค์สไปเดอร์ที่นำมาโดย คิมยอนคยอง ซูเปอร์สตาร์อดีตหัวเสาทีมชาติเกาหลีใต้ ไปแบบสุดมัน สามต่อหนึ่ง เซต ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม ยี่สิบห้าต่อสิบหก และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ เก็บเพิ่มเป็น สี่สิบ คะแนน นำเป็นจ่าฝูงของลีกเกาหลี ทิ้งห่างอันดับสองของพิงค์สไปเดอร์ สี่ คะแนน หลังจบเกม โคโวเกาหลีเพจอย่างเป็นทางการของสหพันธ์วอลเลย์บอลเกาหลี ฝ่ายจัดวอลเลย์บอลลีกเกาหลีใต้ได้ rerun ตัดจังหวะของวิภาวีใช้หัวรับบอลในเกมโค่นพิงค์สไปเดอร์ทางใน Facebook Instagram และ YouTube โดยในขณะที่เพจของทีม Hyundai Hillstate ก็ได้โพสต์คลิปช็อตเด็ดในทุกช่องทางอย่างเช่น Instagram และ YouTube ได้เป็นช็อตเด็ดการรับบอล ตบบอล ขุดบอล และจังหวะที่วิภาวีใช้หัวในการรับบอล โดยได้โพสต์ว่า เคยมีคนพูดว่าวอลเลย์บอลเล่นด้วยเท้า แต่ตอนนี้วอลเลย์บอลเล่นด้วยหัวได้ด้วยหรอ เป็นการรับบอลที่ยอดเยี่ยมมากๆ เราได้ rerun ช็อตเด็ดเกมที่น่าประทับใจมาให้พวกคุณได้ชมกัน สำหรับเกมดังกล่าวทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่า สมกับเป็นสาวไทยจริงๆ สงสัยจะเล่นตะกร้อบ่อยนะเนี่ย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า จะหัวจะเข่าจะศอก มาเถอะน้องบอกได้หมด คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ฝีมือดีวันดีคืนดีขึ้นมากจริงๆ น้องสองเก่งจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สงสัยน่าจะเล่นเป็นหลายกีฬานะ ตะกร้อฟุตบอลอย่างนี้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า นี่แหละไหวพริบสาวไทยของแท้จ้ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเดี๋ยวอีกหน่อยเกาหลีจะได้รู้จักกีฬาตะกร้อ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า โหม่งดีนะ เหลือ skill ตะกร้อแมตช์นี้น้องเซตไปสองหรือสามครั้งนะ เป็นให้เธอทุกอย่างแล้ว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าสักพักจะได้เห็นนักวอลเลย์บอลซ้อมตะกร้อเพิ่มแน่นอน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าจังหวะโบ๊ะบ๊ะน่าเอ็นดูสุดๆเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เดี๋ยวเจอลีลาตะกร้อแล้วจะร้องนะจ๊ะ เกาหลี คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าทำเอาเจ๊คิมยืนงงไปเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าน้องสองมาทุก skill เลยนะ เล่นดีมากค่ะ น้องมดใช้ทุกส่วนของร่างกายเล่นได้หมดเลย โดยขณะที่คอมเมนต์ของทางเกาหลีได้บอกว่าเขาเป็นผู้เล่นที่มีพลังสูงมาก พยายามอย่างเต็มที่เพื่อช่วยเหลือทีมในทุกวิถีทางที่ทำได้ ทั้งในทางเทคนิคและในทุกทิศทางในการโจมตีและการป้องกัน นอกจากนี้เขายังแสดงออกถึงความมีชีวิตชีวาและดูเหมือนว่าจะเป็นผู้สร้างอารมณ์ให้กับทีมได้ดี คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สมกับเป็นทีมที่สุดยอดของโคโวลีกของเกาหลีไปเลย ยินดีด้วยกับชัยชนะที่สามารถชนะพิงค์สไปเดอร์ได้ แต่อย่างไรก็ตาม เอ็ม วี พี ในแมตช์นี้ฉันคิดว่าวิภาวีควรได้นะ สุดยอดของหญิงแกร่งจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเป็นเกมที่สนุกมาก ขอบคุณที่สามัคคีช่วยกันเล่น จนเป็นเกมที่ดี สามารถเอาชนะพิงค์สไปเดอร์อย่างคิมยอนคยองไปได้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ดายอง ดาอิน วิภาวี สามคนนี้เวลาที่พวกเธออยู่ด้วยกัน มันบ้ามากๆ สุดยอดไปเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า มีความสุขมากๆที่เห็นทุกคนเล่นได้ดีแบบนี้ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะ เล่นให้มีความสุขก็พอ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า น่าทึ่งมากนะ ฉันชอบ skill การรับบอลของวิภาวีในคลิปนี้จริงๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า วิภาวีเล่นได้ทุกส่วนของร่างกายหมดเลย เขาเล่นด้วยใจจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เกมนี้ฮุนไดรับเหนียวทุกคนตามทุกลูก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ามันสุดๆ ทุกทีมคิมเลิศเลิศรับเหนียวขุดดีตีแรงครบสูตรงดคันไฟ คิมเจ็บจี๊ดแล้ว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า รับเซตตบเหลือตำแหน่งเดียวไม่ได้ทำคือโค้ชนี่แหละนะคะน้องสอง หากท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ